รัฐวัฒน์จัดให้
ครับก็ดีใจครับดีใจดีใจมากที่ได้รางวัลนี้ก็จริงๆต้องขอบคุณทุกๆคนเลยที่แบบให้การสนับสนุนผมมาตลอดมาแล้วก็ขอบคุณทีมงานละครคุณชายทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหลังทุกๆฝ่าย แล้วก็เบื้องหน้าทุกๆคนด้วยไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทุกๆคนรวมถึงพี่วอผู้กำกับเองก็ดีผมรู้สึกขอบคุณจริงๆเพราะว่าถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปละครคุณชายก็คงจะไม่ประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วผมก็คงจะไม่ได้รางวัลนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ให้โอกาสผมได้มารับบทเทียน แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนผลงาน เรื่องนี้แล้วก็เรื่องอื่นๆของผมตลอดมาครับ
หายเหนื่อยหายหิวเลยไหม <chuckles>
หิวครับยังหิวเหมือนเดิม ตอนนั้นยังไม่หิวครับพอประกาศปุ๊บได้ได้รางวัลปุ๊บโอ้หิวเลย
เลยเออ
งงตัวเองเหมือนกัน
งั้นจะต้องถามเลยอะว่าสิ่งแรกที่จะทำคืออะไรนะคะ
กินข้าวครับ
เออ
ข้างๆข้างๆศูนย์วัฒนธรรมมีร้านชาบูอร่อยนะครับ
อ๋อเหรอคะเออเรากลับมาเรื่องรางวัลก่อน <chuckles>
อ๋อโอเคครับ
เออเหมือนกับว่าทุกคนแบบปลื้มปลื้มปลื้มใจไปด้วยเพราะว่า
ครับ
คือพูดกันมาตลอดตั้งแต่ดูซีรีส์เลยตั้งแต่ดูละครเลย
โอ้ย
ว่าคือแบบคุณค่าที่คุณคู่ควรมากพี่ฟิล์ม
จริงๆจริงๆผมผมต้องบอกเลยว่าแคนดิเดตทุกคน คู่ควรกับรางวัลนี้เหมือนกันเพราะว่า ทุกคนทำผลงานของตัวเองออกมาแบบดีดีเยี่ยมมากๆแล้วก็ ผมรู้สึกว่าจริงๆคู่แข่งทุกคนเป็นเหมือนเป็นเหมือนครูนะเพราะว่ายิ่งเขาเก่งเท่าไหร่มันยิ่งทำให้เราอยากพัฒนาตัวเอง ถ้าถ้าเราไม่มีแคนดิเดตคนอื่นๆมันอาจจะไม่ทำให้ ให้เรา active ตัวเองพัฒนาตัวเองจนจนเราอาจจะไม่ได้รางวัลนี้ก็ได้แต่วันนี้รางวัลนี้จริงๆก็เป็นของทุกๆคนครับไม่ว่าจะเป็นทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังรวมถึงแฟนๆรวมถึงแคนดิเดตทุกคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากที่จะเก่งขึ้นโตขึ้น ครับ
อ่าต้องบอกว่าคือแบบพอเรื่องเนี้ยนอกจากให้รางวัลกับเราแล้วยังให้อะไรเราอีกคะ
ให้ประสบการณ์ชีวิตต่างๆครับให้แง่มุม ในการใช้ชีวิต อีกเยอะเลย มันมันมันเยอะมากจนไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันคือ มันได้มิตรภาพ ได้มีแฟนคลับใหม่ๆมี inter fan มากขึ้น ได้มี งานใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ ไม่รู้ผมรู้สึกว่ามัน ได้อะไรใหม่ๆในชีวิตเยอะมากเลย ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆมาก
รางวัลนี้คือจะเอาไปไว้ที่ไหนคะ
เอ่อที่บ้านนะครับ
ตรงไหนดี
เอ่อ เอาเอาไปให้แม่ก่อนเลยครับ ให้แม่กัน
อ่ะฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งที่มาถึงวันนี้ได้ค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับ ทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็แฟนๆอ่าต่างประเทศทุกๆท่านเลย ก็ถ้าไม่มีแฟนๆดูผลงานของผม ผมก็คงจะไม่มีกำลังใจผลิตผลงานจนมาถึงทุกวันนี้ได้ ขอบคุณนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ